สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็พามาชม ไก่นะครับทายาทเจ้าแดงจเด็ดนะครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มอายุหกเดือนนะครับ แดงจเด็ดบวกคู่เกิดเจ้าขนมต้มนะครับ ตัวชนสามล้านสามนะครับ สาห้าพลังคู่เกิดแบทแมนนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่ๆท่านใดดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ จะเห็นมีสายเลือดนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเยียเทาๆนะครับ ตัวนี้เป็นคู่เกิดกันนะครับ น้ำหนักสามโลสี่เท่ากันนะครับ แต่ตัวเนี้ย มีตำหนินิดหน่อยคือที่คิ้วคิ้วซ้ายนะครับ แตกนะครับ ตีกันตอนเด็กนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็ไม่เห็นนะครับ สวยมากนะครับ น้ำหนักปัจจุบันสองกิโลสี่นะครับ รอยชนก็น่าจะใกล้กันนะครับ ประมาณสอง สองเจ็ดนะครับ คิดว่า ไม่มีตำหนินะครับ โอเคครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ราคาจะเบากว่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ